สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยคำถามท้าทายที่ห้านะคะอ่ะ ข้อข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าจงเติมตารางต่อไปนี้ให้สมบูรณ์นะคะ ก่อนจะเติมเนี่ยครูอยากจะบอกว่าครูเนี่ยพิมพ์ผิดนะคะดังนั้นเรามาแก้ก่อนนะคะ แปดสิบสองตรงนี้นะคะ ย้ายไปนะคะ ตรงนี้นะคะ แปดสิบสองตรงนี้นะคะย้ายไปตรงนี้ นะคะ เอ่อ สามสิบสองตรงนี้นะคะย้ายมาตรงนี้และ สิบสามตรงนี้ย้ายมาตรงนี้ นะคะอ่ะ คราวนี้เราเริ่มที่ข้อแรกนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ใช่ไหมคะสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนาะข้างบนคือเลขมวลข้างล่างคือเลขอะตอมเลขมวลคือห้าสิบเจ็ดนะคะเลขมวลคือเลขอะตอมคือยี่สิบเจ็ดดังนั้นจำนวนโปรตอนดูจากเลขอะตอมก็คือ ยี่สิบเจ็ดนะคะส่วนจำนวนนิวตรอนนำเลขมวลลบเลขอะตอมนะคะเลขมวลคือห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบเจ็ดนะคะดังนั้นเลขจำนวนนิวตรอนได้สามสิบนะคะอิเล็กตรอนนะคะอิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนนะคะ ต่อไปค่ะข้อสองนะคะเขาให้โปรตอนมาหกสิบห้าและเลขมวลนะคะเท่ากับ และเลขมวลเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะดังนั้นข้อนี้เรานำโปรตอนตรงนี้ไปบอกก่อนว่าเลขอะตอมมีเท่ากับหกสิบห้านะคะดังนั้นจำนวน จำนวน นิวตรอนนะคะนำเลขมวลนะคะลบเลขอะตอมนะคะตรงนี้ได้เก้าสิบสี่นะคะจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนเมื่อเราจะเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะให้เราเปิดตารางธาตุนะคะนักเรียน ให้เราเปิดตารางธาตุเนาะอ่ะคราวนี้เราต้องไปดูธาตุที่มีเลขอะตอมหกสิบห้านะคะอย่างในตารางธาตุนี้ดูตรงไหนนะคะเราจะเห็นตัวเลขที่มัน เป็นเลขเรียงกันต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะตรงนี้คือเลขอะตอมหกสิบห้าคือ ที บี นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือ ที บี นะคะเลขมวลคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเลขอะตอมคือหกสิบห้านั่นเองนะคะ ต่อไปข้อนี้นะคะเขาให้เลขอะตอมมาแปดสิบสองนะคะแสดงว่าจำนวนโปรตอนก็ต้องเท่ากับแปดสิบสองด้วยนะคะ เลขมวลเท่ากับโปรตอนบวกนิวตรอนตรงนี้เลขอะตอมคือโปรตอนเนาะอ่ะโปรตอนบวกนิวตรอนได้เท่าไหร่คะแปดสิบสองบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้อนี้ได้สองร้อยเจ็ดนะคะ คราวนี้เราไม่ได้ให้สัญลักษณ์ธาตุมาเราต้องไปหานะคะ แปดสิบสองนะคะอาจจะมาดูตรงนี้ก็ได้ แปดสิบสองสัญลักษณ์ธาตุก็คือ พี บี นั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็เขียนได้เป็น พี บี สองร้อยเจ็ด ด้านบน แปดสิบสอง ด้านล่างนั่นเองนะคะ ถ้าต่อไปเลขอะตอม สามสิบหก อ้าว ข้อสามนะคะ ลืมไปนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าโปรตอนกับอิเล็กตรอนไม่เท่ากันนะคะ โปรตอนกับอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน แสดงว่าข้อนี้เป็นไอออนค่ะ ถ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนไม่เท่ากันนะคะ เป็นไอออน ข้อนี้ไอออนมีประจุเป็น ข้อนี้อิเล็กตรอนน้อยกว่าโปรตอน แสดงว่าเป็นประจุบวกนะคะ ประจุสองบวกนั่นเองเนาะ ต่อไปข้อนี้เลขอะตอม สามสิบหก แสดงว่าโปรตอนก็เท่ากับ สามสิบหก ด้วย อิเล็กตรอนก็จะเท่ากับ สามสิบหก นะคะ เลขมวลเท่ากับนิวตรอนบวกโปรตอนนะคะ ได้เท่ากับ แปดสิบสี่ สามสิบหก คือธาตุอะไรนะคะ สามสิบหก คือคริปตอนใช่ไหมคะ เค อาร์ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นคริปตอนนะคะ เอ่อ แปดสิบสี่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปให้สัญลักษณ์นิวเคลียร์มา อาร์ เอ สองสองหก แปดสิบแปด ดังนั้นเลขมวลคือ สองร้อยยี่สิบหก เลขอะตอมคือ แปดสิบแปด จำนวนโปรตอนมี แปดสิบแปด จำนวนนิวตรอนเอา สองร้อยยี่สิบหก ลบ แปดสิบแปด นะคะ ตรงนี้ได้ หนึ่งร้อย สามสิบแปด อิเล็กตรอนก็เท่ากับ แปดสิบแปด ด้วยนะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ เขาบอกจำนวนโปรตอนมา สิบหก แสดงว่าเลขอะตอมก็เท่ากับ สิบหก ดังนั้นจำนวนนิวตรอน เอาโปรตอน เอาเลขมวลลบเลขอะตอมจึงเท่ากับ สิบหก ด้วยนะคะ ข้อนี้ สิบหก คือธาตุอะไรนะคะ สิบหก นะคะ คือธาตุซัลเฟอร์นะคะ สิบหก คือธาตุซัลเฟอร์เนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นซัลเฟอร์ สามสิบสอง สิบหก ตรงนี้จำนวนอิเล็กตรอนกับโปรตอน โปรตอนกับอิเล็กตรอนไม่เท่ากันเนาะ อิเล็กตรอนมากกว่าเป็นไอออนลบ มากกว่าอีกสองตัวก็เป็นสองลบนะคะ ข้อต่อไปเขาให้เลขอะตอมมาเท่ากับ สิบสาม นะคะ แสดงว่าโปรตอนก็เท่ากับ สิบสาม ด้วยนะคะ เลขมวล เอาจำนวนโปรตอนและนิวตรอนบวกกันได้เป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อนี้เราไปดูเลขอะตอม สิบสาม นะคะ คือธาตุอะไรคะ เลขอะตอม สิบสาม คืออะลูมิเนียมนะคะ เลขอะตอม สิบสาม คืออลูมิเนียม ข้อนี้เราจะเห็นว่าจำนวนอิเล็กตรอนน้อยกว่าโปรตอนนะคะ แสดงว่าเป็นไอออนบวก ไอออนประจุสามบวกนั่นเองนะคะ ข้างบน ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบสาม แบบนี้นะคะ ข้างล่าง สิบสาม ต่อไปข้อนี้ไอโอไดด์ไอออนนะคะ เลขมวล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เลขอะตอม ห้าสิบสาม ดังนั้นมีจำนวนโปรตอน ห้าสิบสาม นะคะ จำนวนนิวตรอนเอาเลขมวลลบเลขอะตอม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลบ ห้าสิบสาม ได้ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ไอออน ข้อนี้เป็นไอออนลบ แสดงว่ารับอิเล็กตรอนนะคะ รับมาหนึ่งเป็นจาก ห้าสิบสาม เป็น ห้าสิบสี่ นั่นเอง ข้อต่อไปโครเมียม สี่ บวกนะคะ เลขมวลคือ ห้าสิบสอง นะคะ เลขอะตอมคือ ยี่สิบสี่ จำนวนโปรตอนก็ ยี่สิบสี่ นะคะ จำนวนนิวตรอนนำ ห้าสิบสอง ลบ ยี่สิบสี่ ได้เป็น ยี่สิบแปด นะคะ สี่บวกนะคะ สี่บวก แสดงว่าให้อิเล็กตรอนไปสี่ตัว ยี่สิบสี่ ให้ไปสี่เหลือ ยี่สิบ นะคะ ข้อต่อมาตรงนี้ โปรตอน สิบห้า นิวตรอน สิบหก อิเล็กตรอน สิบแปด นะคะ โปรตอน สิบห้า แสดงว่ามี เลขอะตอมเท่ากับ สิบห้า นะคะ เลขมวลเอาโปรตอนบวกนิวตรอนได้ สามสิบเอ็ด นะคะ เลขอะตอม สิบห้า คือธาตุอะไร กลับไปดูนะคะ คือฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสเนาะ ดังนั้นก็เป็นฟอสฟอรัส สามสิบเอ็ด สิบห้า นะคะ ตรงนี้ สิบแปด นะคะ แสดงว่าอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นเป็นไอออนลบ เพิ่มมาสามตัวก็เป็นสามลบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ เขาให้บอกจำนวนโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนนะคะ เดี๋ยวเราจะ แบ่งช่องไว้ละกันนะคะ จำนวน โปรตอนนะคะ นิวตรอน และอิเล็กตรอนนะคะ อ่ะ ข้อแรก โปรตอนเท่ากับเท่าไหร่คะ ดูจากเลขอะตอมด้านล่างใช่ไหมคะ เลขอะตอม สิบเอ็ด นะคะ โปรตอนเท่ากับ สิบเอ็ด นิวตรอนเอาเลขมวลลบเลขอะตอม ยี่สิบ ลบ สิบเอ็ด ได้ เก้า อิเล็กตรอน ดูข้างล่างนะคะ เท่ากับ อ๋อ อิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนเนาะ เท่ากับ สิบเอ็ด ต่อไปโซเดียม ยี่สิบสอง สิบเอ็ด โปรตอนเท่ากับ สิบเอ็ด นิวตรอนเอา ยี่สิบสอง ลบ สิบเอ็ด ได้ สิบเอ็ด นะคะ อิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอน เท่ากับ สิบเอ็ด ต่อไปข้อนี้ โอ สิบเจ็ด เขาให้มาแต่เลขมวล เราต้องไปหาเลขอะตอมเองนะคะ ออกซิเจนตัวนี้ เราหาจากไหน หาจากในตารางธาตุนะคะ โอ เลขอะตอมเท่ากับ แปด นะคะ โอ เลขอะตอมเท่ากับ แปด ดังนั้นโปรตอนก็เท่ากับ แปด นิวตรอนเอา สิบเจ็ด ลบ แปด นะคะ ได้ เก้า เนาะ จากอิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนก็เลยเป็น แปด ต่อไปคาร์บอนขีดสิบสี่ ตรงนี้หมายถึงชื่อธาตุ ตรงนี้คือ เลขมวลนะคะ ดังนั้นคาร์บอน เลขมวล สิบสี่ คาร์บอนเลขอะตอมเท่าไหร่ดูในตารางธาตุนะคะ คาร์บอนเลขอะตอมเท่ากับ หก นะคะ เลขอะตอมเท่ากับ หก เนาะ ดังนั้นข้อนี้โปรตอนเท่ากับ หก นิวตรอน สิบสี่ ลบ หก นะคะ เท่ากับ แปด เนาะ จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนก็เท่ากับ หก ต่อไปอันนี้ ซี ยู หกสิบสาม เขาให้มาแต่เลขมวลเนาะ เลขอะตอมไปดูในตารางธาตุเหมือนเดิมนะคะ ซี ยู เลขอะตอม ยี่สิบเก้า นะคะ นะตรงนี้เลขอะตอม ยี่สิบเก้า โปรตอนก็ ยี่สิบเก้า นิวตรอน หกสิบสาม ลบ ยี่สิบเก้า ได้ สามสิบสี่ อิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนจึงเท่ากับ ยี่สิบเก้า นะคะ ข้อต่อไปข้อสามนะคะบอกว่า เอ่อ ข้อใดคือเลขอะตอมนะคะของธาตุที่มี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นิวตรอนและเลขมวลนะคะเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เลขมวลคือโปรตอนบวกนิวตรอนเนาะ ดังนั้นจำนวนโปรตอนข้อนี้เราก็นำ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ เจ็ดสิบแปด นะคะ ดังนั้นเลข เลขอะตอมก็คือ เจ็ดสิบแปด นะคะ ต่อไปเขาถามว่า how many neutron นะคะจำนวนนิวตรอนของอะตอมนี้ ข้อนี้เรารู้แต่อะไรคะ เลขมวล เราต้องไปหาเลขอะตอมก่อน ซี ดี แคดเมียมนะคะ เลขอะตอมคือ สี่สิบแปด นะคะ เลขอะตอม สี่สิบแปด ต้องการหาจำนวนนิวตรอนก็เท่ากับอะไรคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ ลบ สี่สิบแปด นะคะ ตรงนี้ได้เท่ากับ หกสิบหก นะคะ ต่อไป which are following two symbols provides for information ก็คืออันไหนที่มันให้ข้อมูลเกี่ยวกับให้มันมันให้ข้อมูลมากกว่ากันเนาะ การที่มันบอกชื่อ การมันบอกสัญลักษณ์ธาตุเท่ากับมันบอกเลขอะตอมของธาตุเนาะ ดังนั้นข้อนี้ด้านหลังตรงนี้ โอ แปด ตรงนี้เราจะรู้แค่ชื่อธาตุกับเลขอะตอมนะคะ ไม่ทราบมวลเนาะ อ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เราจะทราบชื่อธาตุที่มันสามารถทำให้เราไปหาเลขอะตอมได้ โดยการที่เราไปดูในตารางธาตุและมันบอกอะไรเรามาคะ เลขมวล ซึ่งข้อนี้มันบอกชื่อธาตุพร้อมชื่อธาตุที่มันสามารถนำไปหาเลขอะตอมได้และเลขมวล แต่ตัวนี้มันให้แค่ชื่อธาตุกับเลขอะตอมเลย ดังนั้นสิ่งที่ให้ข้อมูลมากกว่าก็คือ โอ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาเราเขียนย่อเรานิยมเขียนสัญลักษณ์ธาตุนะคะ กับมวลนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ คาร์บอน สิบสี่ แบบนี้ ก็คือจะบอกชื่อธาตุกับเลขมวล เพราะเลขอะตอมเราสามารถไปหาได้ในตารางธาตุนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจงบอกจำนวนโปรตอนและอิเล็กตรอนนะคะ ก่อนจะทำเราจะต้องไปหาเลขอะตอมของแต่ละอันก่อนนะคะ อ่ะ เราจะไปหาเลขอะตอมของแต่ละอันก่อนเนาะ ฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสเลขอะตอมคือ สิบห้า นะคะ ไทเทเนียมนะคะ เลขอะตอม ยี่สิบสอง อ่ะเดี๋ยวไม่เห็นนะคะ ฟอสฟอรัสอยู่ตรงนี้นะคะ ไทเทเนียมเลขอะตอม ยี่สิบสอง นะคะ ตัวสุดท้ายคือเจอร์เมเนียมนะคะ เจอร์เมเนียม เจอร์เมเนียมอยู่ตรงนี้นะคะ เลขอะตอม สามสิบสอง นะคะ ดังนั้นข้อแรกเนี่ยมีโปรตอน สิบห้า อิเล็กตรอนรับ อิเล็กตรอนไอออนลบแสดงว่ารับอิเล็กตรอน สาม ตัว อิเล็กตรอนเป็น สิบแปด นะคะ ต่อไปไทเทเนียมตรงนี้โปรตอนคือ ยี่สิบสอง สี่บวกคือให้อิเล็กตรอนไป สี่ ตัว อิเล็กตรอนก็เหลือ สิบแปด นะคะ เจอร์เมเนียม สอง บวกนะคะ โปรตอนคือ สามสิบสอง สอง บวกคือให้อิเล็กตรอนไป สอง ตัว อิเล็กตรอนเหลือ สามสิบ ตัวนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ What is the symbol and charge of an ion containing นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนจาก ยี่สิบสี่ นะคะ เป็น ยี่สิบหก นะคะ ของของเหล็กนะคะ ที่มี ยี่สิบหก โปรตอนและ ยี่สิบสอง อิเล็กตรอนนะคะ เขาให้บอก symbol นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ เหล็กก็คือ เอฟ อี ประจุนะคะ มี ยี่สิบหก โปรตอน ยี่สิบสอง อิเล็กตรอน แสดงว่าโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอน แสดงว่าเป็นไอออนบวกเนาะ ไอออนบวก อันนี้ต่างกัน สี่ แสดงว่าเป็นไอออน สี่ บวกนะคะ ไอออน สี่ บวก ต่อไปข้อแปดนะคะ ข้อใดนะคะ ถูกต้องเกี่ยวกับจำนวนอนุภาคของอันนี้นะคะ ขั้นแรกเราหาจำนวนนิวตรอนก่อน นิวตรอนอันนี้ได้ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบลบห้าสิบได้ เจ็ดสิบเนาะ ตรงนี้นิวตรอนก็ได้ เจ็ดสิบ นอกจากนี้หาอิเล็กตรอนไว้ อิเล็กตรอนอันนี้ สี่ บวก หายไปอีก สี่ ห้าสิบลบสี่เหลือ สี่สิบหก เนาะ ส่วนอิเล็กตรอนอันนี้มีอยู่ ห้าสิบสี่ ข้อกอเขาบอกว่าจำนวนนิวตรอนต่างกัน สี่ นิวตรอนไม่จริง เพราะนิวตรอนเท่ากันเนาะ นิวตรอนเท่ากัน ต่อไปโปรตอนของอันนี้มากกว่าโปรตอนของนี้ โปรตอนดูจากเลขอะตอมได้เลยนะคะ ซึ่งผิดนะคะ เพราะทำไมคะ ต้องน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า ต่อไปจำนวนอิเล็กตรอนของอันนี้มากกว่าของอันนี้อยู่ แปด นะคะ อันนี้มากกว่านี้อยู่ แปด จริงไหม ห้าสิบสี่ลบสี่สิบหก ได้ แปด นะคะ ดังนั้นข้อคอควายเนี่ยถูกต้องนะคะ ข้องอจำนวนอิเล็กตรอนนิวตรอนเท่าแล้วก็โปรตอนเท่ากันไม่เท่ากันนะคะ อิเล็กตรอนก็ไม่เท่ากัน โปรตอนก็ไม่เท่ากัน สิ่งที่เท่ากันอย่างเดียวคือนิวตรอนนะคะ ต่อไปข้อเก้านะคะ ถ้าไอโซโทปของธาตุชนิดหนึ่งนะคะ มีประจุในนิวเคลียสเป็นสองเท่าของ ตัวนี้นะคะ ประจุในนิวเคลียสคืออะไร ในนิวเคลียสประกอบด้วยอนุภาคอะไรบ้างคะ โปรตอนและนิวตรอน สิ่งที่มีประจุก็คือโปรตอนนั่นเองเนาะ ดังนั้นเราก็มาดูก่อน คาร์บอนตัวนี้มีโปรตอนเท่ากับ มีโปรตอนเท่ากับหกนะคะ ไอโซโทปนี่คือ x ละกันเนาะ แสดงว่า x มีโปรตอนสองเท่า แสดงว่า x มีโปรตอนเท่ากับสองคูณสิบหกเป็นสิบสองเนาะ มีเลขมวลเป็นสามเท่านะคะเอ่อตรงนี้ออกไปเนาะ ไอโซโทปนี้จะมีอนุภาคมูลฐานอย่างละกี่อนุภาคนะคะ และมีเลขมวลเป็นสามเท่าของของสิ่งนี้แล้วกันนะคะ ดังนั้นเลขมวลเป็นสามเท่าคือสามคูณสามสิบเก้า ขอโทษค่ะ สามคูณสิบสามนะคะ ได้สามสิบเก้าเนาะ เลขมวลคือสามสิบเก้า ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับสิบสอง แต่จำนวนนิวตรอนเท่ากับสามสิบเก้าลบสิบสองนะคะ ได้ยี่สิบเจ็ดเนาะ ดังนั้นไอโซโทปนี้จะมี เขาถามจะมีอนุภาคมูลฐานอย่างละกี่อนุภาค แสดงว่ามีโปรตอนเท่ากับสิบสอง อิเล็กตรอนเท่ากับสิบสองนะคะ และนิวตรอนเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ ข้อสิบกำหนดสัญลักษณ์นิวเคลียร์ต่อไปนี้นะคะอ่ะข้อใดเป็นไอโซโทปกัน ไอโซโทปก็คือโปรตอนเท่ากัน โปรตอนเราดูจากด้านล่างก็ได้นะคะ โปรตอนสิบสี่กับสิบสี่ตรงนี้เท่ากัน นั่นก็คือ A ยี่สิบแปด สิบสี่ และ A สามสิบสอง สิบสี่ ต่อไปไอโซโทนให้เราหาจำนวนนิวตรอนไว้เลย ตรงนี้สิบสี่ สิบสี่ สามสิบสองลบสิบสี่ได้สิบแปดนะคะ สิบหก สามสิบเอ็ดลบสิบเจ็ดได้สิบสี่นะคะ ดังนั้นจำนวนนิวตรอนเท่าไอโซโทนคือนิวตรอนเท่ากันมีทั้งหมดสามตัวที่นิวตรอนเท่ากันคือ A ยี่สิบแปด สิบสี่ B ยี่สิบเจ็ด สิบสาม และ D นะคะ สามสิบเอ็ด สิบเจ็ด นะคะ สามอันนี้จำนวนนิวตรอนเท่ากันนะคะ ต่อไปไอโซบาร์คือเลขมวลเท่ากันลูก ไอโซบาร์คือเลขมวลเท่ากัน เลขมวลคือข้างบนนะคะที่เท่ากันก็คือ A กับ C นะคะ A สามสิบสอง สิบสี่ และ C สามสิบสอง สิบหก นั่นเอง สุดท้ายธาตุใดเป็นไอโซอิเล็กทรอนิกกัน อ่ะอันแรกเนี่ยเป็นไอโซเป็นไอโซอิเล็กทรอนิกกันแสดงว่าอิเล็กตรอนเท่ากัน อ่าเราก็คิดจำนวนอิเล็กตรอนตรงนี้สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบหกอ่าแสดงว่า A กับ B เป็นไหมอ๋อ A กับ A ตรงนี้เป็นไหมไม่เป็นนะคะเพราะอะไรเพราะเป็นธาตุชนิดเดียวกันเนาะไอโซโทปเออไอโซอิเล็กตรอนจะต้องเป็น ไอโซอิเล็กทรอนิกต้องเป็นธาตุต่างชนิดกัน งั้นข้อนี้ตอบ C สามสิบสอง สิบหก และ D สามสิบเอ็ด สิบเจ็ด บวกนะคะ ไอเป็นไอโซโทปกันเพราะอะไรเพราะ โปรตอนเท่ากันนะคะ แต่นิวตรอนไม่ เท่ากัน ต่อไปนี้เพราะอะไรทำไมเป็นไอโซโทนกันเพราะเป็น ธาตุต่างชนิดกัน ธาตุต่างชนิดดูตรงไหนดูที่เลขอะตอมต้องต่างกันนะคะ แต่มีอะไรเท่ากันมีนิวตรอนเท่ากันเนาะ ไอโซบาร์อันนี้เพราะอะไร เพราะเป็น ธาตุต่างชนิดนะคะ ที่ทำไมคะที่มี เลขมวล เท่ากัน สุดท้าย ตรงนี้เพราะอะไรคะเพราะ เพราะเป็นธาตุ ต่างชนิด ที่มี อิเล็กตรอนเท่ากัน นะคะ อ่าโอเคนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ห้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ